อ่ามาแล้วค่ะ Happy Birthday นะคะ To you อ่ะ
Happy to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy to you. ผมขอปากเปล่าเลยนะ ให้โชคดีสุขีวันเกิด สิ่งประเสริฐได้หวังดังใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใสทุกวันทุกคืน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาษดื่น ทำสิ่งใดจงลุล่วงราบรื่น อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you. ขอมีความสุขมากๆครับผู้ที่เกิดวันนี้ครับ
ครับขอให้ท่านสสมีความสุขนะครับ แล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็อยู่เป็นขวัญกำลังใจของชาวทีมงานของพวกเราทั้งหมดนะครับ ก็ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงตลอดไปครับ สาธุ
แค่นี้